ผมไปดูเข้าอบรมนะ ถ่ายรูปส่งมาให้หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลย ผมก็เลยถามภพถามธีรยุทธ์ คาดหวังความสำเร็จแค่ไหน รุ่นน้องกันเนาะ ยังไม่มั่นใจเลยอาจารย์ อันนี้คือคำถามที่อยู่ลึกๆในใจนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่หลักสูตรการอบรม ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้ว ถ้าคุณให้คุณต้องให้มาทั้งแพ็กเกจ แล้วดันไปเขียนอีกศูนย์สิรินธรน่ะ เนี่ยแอบลักตอนเราหลับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลักหลับคุณกลับบ้าง
จิตไม่เจอ
ทำระเบียบกระทรวงประชุมอนุการแพทย์เรียบร้อยนะ จะเสนอให้ท่านอนุทินเซ็น
สมบัติ
แล้วไม่ยอมให้เอาเอกสารออกนอกห้องประชุม ผมส่งคนผมไปไม่เอามาให้ ผมบอกว่างั้นเดี๋ยวเห็นดีกัน เดี๋ยววันเซ็นเนี่ยผมจะไปหาคุณอนุทิน
ตัวบัตรขอสองชื่อ
ไปขอดูครับ
ฝ่ายขอประเภทละสองชื่อ
ที่ท่านเซ็นเนี่ยมันตรงกับความต้องการของพวกเราหรือเปล่า เพราะได้ข่าวมาว่าล็อกสเปค
ถ้ายังไม่มีก็สกลกับน้อง
ไม่ให้ชาวบ้านมาดูแล แต่ต้องเป็นนักวิชาชีพ
จดทะเบียน กรรมการภาค ประเภทละสองก็ต้องแก้ด้วยนะ
เดี๋ยวพูดไปโทรมาหาผมอีก เดี๋ยวจะโพสต์
แก้
ถามว่าเรื่องนี้
ประเภทละสอง
ผู้นำเรียกร้องหลักแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive กับเรื่องพวกนี้เนาะผมก็ตามไปแกะดูอะ
ถ้าไม่มีก็เอา แล้วก็มา สรุปทุกอย่าง
แล้วผมอ่านหนังสือเร็ว เมื่อวานรายงานการประชุมกี่ร้อยหน้านะ ผมพูดไปใน5 นาทีอะ
แป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นผมอ่านเร็วมาก ผมก็จะจำได้ว่าผมเป็นออทิสติกประเภท high function จับประเด็นได้ปั๊บเล่นเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องกลับมาดูระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ถามว่าดีไหมดี นะ แต่ว่าถามจะทำได้ไหม I don't know I don't know
อ่านแล้วทำได้ไหมครับ
แล้วจะสอนสารต่อกับศูนย์บริการทั่วไปของพก.ได้ยังไง อันนี้ชช.หน่องก็ถามผมว่าเฮ้ยพี่แล้วเราจะสานกันยังไง ก็ต้องมานั่งช่วยกันคิด เพราะฉะนั้นงานของเราที่เป็นสภาผู้ปกครองต้องคิดเยอะๆเรื่องพวกนี้กลับไปคิดเรื่องพวกนี้ไม่เอาแล้วที่เป็นดราม่าไม่เอาแล้วที่เป็นภาพช่วยเหลือเอาไปแจกแบบคุณหญิงคุณนายคุณชายทั้งหลายเนี่ยไม่เอา
งานอีเวนต์
อันนั้นไม่เอาเอาคอนเทนต์ที่มันจะแก้ปัญหาจริงๆเพราะว่าอายุพวกเราก็เยอะแล้วนะ แล้วถ้าคนรุ่นนี้ไม่มาทำเนี่ยรุ่นต่อไปก็ไม่ได้เรียนรู้รุ่นต่อไปก็จะไม่เข้าใจสุดท้ายวงจรอุบาทกลับมาคนพิการก็ เหมือนเดิม เด็กพิเศษที่ไม่เข้าระบบก็แย่เหมือนเดิม ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นวงจรอุบาทแบบนี้วัฏจักรเป็นอย่างนี้จริงๆเราจะฝ่าวัฏจักรนี้ไปได้ยังไงฮะใช้เวลาเยอะหน่อยนะขอบคุณมาก
อาจารย์ครับผมเดี๋ยวอาจารย์จบผมอยากถาม อธิบดีคนใหม่อาจารย์คิดว่ายังไงอยากได้คนในหรือคนนอก เออ
เออ ต้องถามคุณนุชไปล็อบบี้ได้ไหมอยากได้คนใน เพราะได้คนนอกเนี่ย ขี้เกียจมาปัดกวาดใหม่ แล้วผมจะเหนื่อยมากนะยิ่งมานั่งเป็นประธานสภานี่ไม่อยากเป็นเลยนะต้องมานั่งเย้ยวๆอ่ะไม่ชอบไม่ไป <laughs> อยากได้คนที่รู้เรื่อง นะแล้วก็เข้าใจแล้วก็พร้อมจะทำงานไม่ใช่ว่ามาปั๊บเปลี่ยนนโยบายปุ๊บเลยแล้วข้าราชการนี่เขาเก่งนะเวลานโยบายเปลี่ยนนี่แกเปลี่ยนทิศเลย เรากำลังเดินอยู่มันหันหลังไปแล้วเราทำไงวะเนี่ยก็ต้องตะโกนเรียกสิ แล้วทำไมต้องให้เราตะโกนล่ะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณอาจารย์ชูศักดิ์ครับ ท่านก็พูดหลายเรื่องนะผมสรุปสั้นๆนะครับเพราะว่าเราต้องจับเป็นประเด็นให้หมดเลยสิ่งที่ท่านต้องการก็คือผู้นำ ทั้งผู้ปกครองคือพวกเราที่เป็นเครือข่ายและเด็กด้วยนะครับแล้วก็สร้างระบบที่ชัดเจน นะครับโดยเฉพาะยิ่งระบบการศึกษาเนี่ยชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษาเนี่ยมัธยมเนี่ยตอนนี้เรามีโครงการเข้าไปแล้วนะครับที่ไปกันเงินในเรื่องของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคนพิการเนี่ยนะครับด้านการศึกษา นะครับ ก็มี5โครงการใช้เงิน100 กว่าล้าน นะครับทั้งเรื่องเรียนรวมกศนอาชีวะการสร้างสื่ออะไรเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยทำเลยนะเมื่อก่อนเข้าไปขอทำงานวิจัยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยพอวิจัยเสร็จมันจบนะ มันศูนย์ไปหมดอะเงินไม่ไปทางเดียวกันอะเพราะเราต้องเกาะกลุ่มกัน พอผมเข้าไปทำเนี่ยที่ท่านอาจารย์สุชาติให้ผมไปเป็นฝ่ายการศึกษาเนี่ยนะครับมีอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเป็นแบ็คเวลาผมไม่เข้าใจก็จะมาถามท่าน ผมเพิ่งรู้นะว่ามีกองทุนอีกตัวหนึ่งอ่ะก็คือกองทุนเสมอภาคการศึกษาซึ่งไม่รู้เลยอ่ะ ด้วยเหตุนี้ผมถึงลง Facebook ไงว่าอยากได้ผอ.สำนักเนี่ยที่รู้เรื่องการศึกษาพิเศษจริงๆเพราะอะไร เพราะมันมีเงินอยู่เยอะไงแล้วเขาเป็นเลขากองทุนด้วยเห็นเข้าใจยังครับตอนนี้ นี่ไงเพราะงั้นเด็กเราก็เนี่ยไม่ได้เรียนอยู่เยอะแยะเลยบางชั้นเมื่อก่อนเป็นต้นแบบนะตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครูเขาบอกว่าผอ.เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม เนี่ยกลายเป็นปัญหาหมดเลยนะครับสิ่งที่ท่านอาจารย์ศักดิ์นะครับก็ฝากไว้ก็คือนะครับ ก็ในเรื่องของ หัวข้อที่เราต้องไปขยายผลเรื่องการเลือกปฏิบัติเอามาใช้เป็นประโยชน์157คืออะไรเมื่อกี้ท่านพูดออกมาแล้วมันคืออะไร นะครับ CRPD คืออะไร นะเราต้องไปขยายผลกันครับนะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยร่วมบริการนะครับของสปสช.ที่ท่านพูดถึงนะครับนี่คือการบ้านนะครับวันนี้คงได้รับความรู้เยอะแยะแล้วเอาละตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านนะครับต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าผู้นำนั่งอยู่นี่แล้วนะครับ2 ปีนี้ลุยเรื่อง ลุยแหลกเลยอ่ะนะแล้วพวกเรามีที่ยืนแล้วตอนนี้ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับในตอนนี้ใครมีปัญหานะครับข้อเสนอแนะนะครับหรือว่า ติดขัดเรื่องอะไรนะครับขอให้นำเสนอตรงนี้เลยเรียนเชิญเลยครับ ในแต่ละภาคนะครับเดี๋ยวมาเดินมาให้คุณคนหนึ่งลูกมาเร็ว เราอยากได้ปัญหาหรือข้อเสนอแนะของพื้นที่อ่ะเพราะแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะเชิญเลยครับจะได้เป็นประเด็นนะครับ ใครครับยกมือเลยครับเอาทางเหนือก่อนทางเหนือ
ต้องแยกกันครับ
เอาทางเหนือไม่ต้องแยกเอาทางเหนือก่อนครับทางเหนือก่อนเอาคุณปณพัฒน์ก่อน คุณปณพัฒน์ครับอยู่ทางหลังลูก
เหนือเหนือเหนือ
ปัญหาในพื้นที่หมายถึงค่ะ ปัญหาในพื้นที่หมายถึงเอาจังหวัดหรือเอาภาคคะ
ทุกภาคเลยครับแล้วแต่นำเสนอได้เลยโอกาสนี้เพื่อจะได้เป็นจุดที่เราจะทำร่วมกัน
ไม่ได้นะ
เอาปัญหาเราก่อนเลย
เอาปัญหาเราก่อนเลยเอางั้นก็ปัญหาในพื้นที่ของหนูก็คือเรายังมี
LD นั่นแหละ
LD ไม่ครบทุกจังหวัดแค่นั้นเอง
นะครับ
ซึ่งจากที่คุยกับเพื่อนๆพี่ๆชมรมแต่ละประเภทในแต่ละจังหวัดนะคะ ทุกคนก็มีความเห็นเหมือนกันคืออยากให้มี LD ทุกจังหวัดเพื่อที่จะได้ครบ7ประเภทความพิการ
ครับ
อย่างนี้ค่ะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือในเรื่องของการดำเนินงาน ซึ่งเรายังมีปัญหาอยู่แต่เราก็พยายามแต่ส่วนหนึ่งตอนนี้ LD สมาคมของเราเนี่ยมีเครือข่ายตั้งชมรมไปแล้ว 25 จังหวัดนะคะ เหลือ 25 จังหวัด ที่กำลังคุยกำลังแสวงหาแล้วก็กำลังขอร้องเพื่อนๆว่าช่วยแนะนำด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผู้ที่ตอบผมจะให้ท่านสุชาติเพราะเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
LD เนี่ยนะครับมาขอใช้ทางท่านสุชาติเนี่ยรับรองนะครับครับเรียนเชิญเลยครับอาจารย์สุชาติครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขออีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องโครงการ อย่างถ้าอย่างสมาคมเนี่ย ขอโครงการไปทางกองทุนหรือว่าทางคุณสุชาติเนี่ยเรื่องในการที่เราจะลงไปขยายเครือข่ายในแต่ละพื้นที่เนี่ย เราสามารถขอมาได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับก็แนะนำก็หลายรอบแล้วบอกให้รีบขอมา
และอีกโครงการหนึ่งที่หนูเคยยื่นไปแล้วที่ว่ามี3 เฟสนะคะ อันนี้ยื่นไป
เอาโครงการนั้นใส่มาเลย
แต่ยังไม่ได้
เอามาใส่ชุดนี้เลย
อันนั้นยื่นไปแล้วเนาะแต่ไม่หนูไม่ทราบว่าเข้าไปในกองทุนหรือยัง
ตอนนั้นมันติดเรื่องนี้ไง
มันจะเป็นอีกเรื่องเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ อันนั้น
คือถ้าผ่านสภาผู้ปกครองเนี่ยมันติดเรื่องรายงานการเงินที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นเลย
ค่ะ
อันนั้นผมก็บอกหนูแล้วว่างวดนี้เอาเข้าเพราะว่าเรามีรายงานการเงินแล้วหรือถ้าจะตัดสินใจว่าคุณสุชาติจะเอาตัว
ค่ะ
กรอบ10 ล้านของ LD มาให้เนี่ยแล้วก็เอาโครงนี้เข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวไอ้โครงที่ยังไม่เขียนเนี่ยไปเข้าอีกช่องเดิมอีกช่องหนึ่งของเรามันจะได้มาทำงานได้แต่ไม่ได้ทำเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
LD ไงคือทำในกลุ่มของสภาผู้ปกครองทั้งหมดเพื่อช่วยให้เกิด LD
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้อันนี้ขอนิดนึงเนาะ มีคนอ้างว่าเป็นนักกฎหมายของ LD มาคุยกับผมผมก็เลยถามว่าเกี่ยวพันอะไรเป็นญาติดองอะไรยังไงมีลูกหลานเป็นไหมไม่ได้เป็นถ้าไม่เป็นผมก็ไม่คุยด้วยฮะก็จบครับโอเค
ถ้าอย่างนั้นโครงการแรกที่ขอไป ก็ขอไปทางกองทุนของที่ว่าสติปัญญาแล้วเดี๋ยวอีกโครงการหนึ่งที่หนูจะเขียนคือขยายเครือข่ายลงพื้นที่ก็จะขอไปที่กองทุนใช่ไหมคะเดี๋ยวเขียนไปครั้งหนึ่ง เป็นสองเรื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พยายามเน้นจังหวัดที่เหลือด้วยนะครับมันจะได้ครบทั้งหมด
เอาละครับ
คุณนกร
ต่อไปภาคเหนือ
พูดถึงเคสนั้นนิดนึงเพราะว่าน่าจะทำบ้านคลาสสิก
ครับผมนกรนะครับเชียงใหม่นะครับก็เคสอย่างที่ท่านวิทยากรกล่าวถึงตะกี้เนี่ยก็คือว่าพี่หนุ่ยเราเนี่ยพอหลังจากแกล้ม ในหน้าที่เสร็จแล้ว จุดแรกก็คือลูกสาวแกที่เป็นทั้งสติปัญญาแล้วเด็กบกพร่องเด็กพิเศษเนี่ยเขาเป็นเด็กผู้หญิงแล้วทำยังไงล่ะ ผมเองนะก็อาสารับปากว่าโอเคเดี๋ยวพี่กิ๊ฟเนี่ยเดี๋ยวทางผมจะดูแล ยังไงก่อนคือดูแลสร้างน้ำใจให้เขารู้ว่าแม่เขาไม่ใช่ล้มป่วยหนักเพียงแต่ว่าเป็นลมเพื่อดึงสภาพจิตใจสภาพตอนนั้นว่าเฮ้ยลูกฉันออกมาอยู่หน้าเวทีแล้วว่าคุณแม่ล้มป่วยแบบนี้เด็กก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าแม่ฉันเป็นอะไรใช่ไหมก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวพี่กิ๊ฟเดี๋ยวไปอยู่กับคุณนี่หน่องที่บ้านที่เชียงใหม่แกก็ดีใจนะพอไปวันปุ๊บผมก็ไปเริ่มไปปรับเขาเรียกว่าเริ่มดูท่าทีของน้องว่าเดิมเนี่ยน้องอยู่กับแม่เป็นลักษณะอย่างไรเพราะเราจะไม่ไปบังคับเขา ต้องดูเขาก่อนต้องดูและเราก็จะเรียนรู้กันไปกับเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงเรามีลูกเป็นผู้ชาย เนาะแล้วในบ้านเนี่ยมีลูกชาย2 คนปกติ1 คนพิเศษ1 คนและมาเพิ่มลูกสาวอีกคนหนึ่งคือพี่จิ๊บ และภรรยาผมคนหนึ่งและผมคนหนึ่ง ผมก็ดูไประยะเป็น1 อาทิตย์ ก็รู้เลยว่าพี่กิ๊ฟชอบเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นอันดับแรกรู้ไหมคืออะไร การกินเขา ประโยชน์คือการกินก่อนเพราะว่าเขาต้องคือเราเนี่ยจะกินทำแบบอาหารกินในครอบครัวทำกินใช่ไหมแต่พี่กิ๊ฟเนี่ย ผมมารู้ว่าไข่ต้มเขาไม่กิน กินแต่ไข่เจียว สองผักแครอทเขาไม่กินบอก เนาะ ก็เรียนรู้กันไปจากนั้นก็เริ่มละ เริ่มทำเป็นอาหารไข่เจียวด้วยสลัดอะไรด้วยแต่ผักอื่นๆเขากินหมดคราวนี้พอการกินเขาอยู่ได้แล้ว เรื่อง อาหารประเภทว่างๆผมก็จะตัดเลยเพราะว่าเราก็ไม่ชอบกินอาหารจุกจิกอยู่แล้วเขาก็ พอเขาไปเจอร้านค้าใกล้ๆบ้านเนี่ยเอื้ออาทรเหมือนกันบ้านผมอยู่เอื้ออาทร หลังเล็กอยู่แล้วก็รู้อยู่เนาะ เขาก็เห็นร้านค้าเขาวิ่งไปจับขนมเลยพี่กิ๊ฟเนี่ยแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าแอบกินตอนกลางคืน เนี่ ผมก็เลยต้อง บอกเขาทีละนิดทีละนิดเพราะว่าเราก็มีลูกเป็นเด็กพิเศษเราก็บอกว่านี่เห็นไหมเนี่ย น้องฟลุกก็ยังไม่ได้กินขนมว่างๆเลยเนาะก็กินข้าวเสร็จก็นั่งย่อยอะไรก็เนาะ แต่คราวนี้พอเขาโอเคสองเรื่องนี้ผ่านไปเรื่องการเป็นอยู่เพราะว่าพี่กิฟเนี่ยชอบ คืออยู่บ้านเนี่ยผมรู้เลยเขาชอบนั่งกับพื้นแล้วก็ดูทีวีแล้วก็มีโทรศัพท์ตัวหนึ่งแล้วก็เปิดพัดลมแอร์เย็นๆแต่คราวนี้ ที่บ้านผมเนี่ยมันไม่มีแอร์ก็บอกเขานะเขาก็โอเคก็กว่าจะปรับสภาพได้นะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็โอเคครับ
โอเค ครับขอบคุณมาก
ผมว่าสอนได้ครับ
สอนได้พัฒนาได้นะครับครับ
ใช่พัฒนาได้
โอเค ครับ
มันมีอันนึงที่ผมอยากให้สื่อก็คือเมื่อกี้อาจารย์ชูศักดิ์พูดถึงเรื่องศูนย์บริการ ที่ศรีสะเกษ คุณคือเจี๊ยบ สื่อนิดนึงเพราะว่า เด็กได้ประโยชน์มากเลยอาจารย์ถ้าทำศูนย์บริการ
ครับ เดี๋ยวอันนี้หนูจดของคุณนกรไว้ก่อนนิดนึงอันนี้เราเรียกว่า respite care เนาะเป็นหนึ่งอันที่เดี๋ยวเราจะทำร่วมกันนะอันนี้อันที่หนึ่งนะ respite care เชิญครับ
ค่ะ ก็ที่ศูนย์บริการคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ให้บริการ คนพิการทางด้านสติปัญญา ฝึกคนพิการ 5 ทักษะค่ะ ก็คือทักษะการพูด ทักษะการปรับพฤติกรรม ทักษะ ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ทักษะ การเรียนรู้ ก็เราก็ให้เด็ก ไป ที่ศูนย์นะคะ รับบริการ 20 คน เราของงบประมาณไปที่ 20 คนนะคะ แต่เราประเมินเด็กไว้ที่ 21 คนปีนี้ ปีที่แล้วเรา ของบไป 20 คน แต่เราฝึกเด็ก 24 คน เด็กก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ตามสภาวะนะคะ เด็กเราจะแตกต่างกับเด็กอนิดนึง เพราะว่าเด็กเราเป็นทางด้านสติปัญญา พฤติกรรมก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะบางคนก็จะเหมือนอบ้างค่ะ เพราะว่ามันจะซ้ำ อย่างลูกสาวก็ จะมีภาวะอด้วย ภาวะสติปัญญา แล้วก็ภาวะหู ก็คือเขาไม่ได้ยินค่ะ
ครับ
ต้องฝึกการพูดด้วย
โอเคครับ
เด็กของเราจะมาทั่วทั้งจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับนี่คือปัญหาของเรานะโดยเฉพาะยิ่งบ้านพิทักษ์จะช่วยได้ในอนาคตนะครับ